สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ก็ ไม่ได้วางอวนที่เนี่ย กินข้าวกันแล้ว วันนี้มันมีกับข้าวอะไร ปลาป่องไข่ทอด <laughs> ปลาป่องไข่ทอดปลาป่องไข่ทอดปลาป่องไข่ทอด <laughs> ปลากระป๋องไข่ทอดปลากระป๋องไข่ทอด วางอวนดูดิ บนรถก็ไม่ได้ ลมมันแข็งแต่ดึงกันอยู่เนี่ย เออ ดึงกันอยู่ กินปลากระป๋องไข่ทอดกำลังลากท้ายกันอีกอยู่เรือ มันติดลมเนี่ยแต่เราไม่ลากไม่จูงก็ เรือมันเข้าไปทับในอวนก็ไม่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนี่ยชีวิตของชาวทะเลบ้านของเรา ทำมาหากินทำมาหาแดกกันนะ เป็นต้องสู้ต้องทนต้องทำ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้าเราไม่พยายามความสำเร็จมันไม่มีนะในชีวิตของคนเรา ถ้าเรามัวแต่ว่าเราไม่มี ความพยายาม มันไม่ได้ต้องพยายามให้ เราพยายามแล้วก็ต้องมีอยู่มีกิน กำลังบรรยากาศของบ้านของเราเนี่ยก็กำลัง เยอะ ข้าว ปลากระป๋อง กินข้าวกับปลากระป๋องไข่ดาวร้านเนาะ ปลากระป๋องไข่ดาว จะยึดจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้ว เลี้ยวเข้าบ้านแล้ว จะมีปลา ลมก็แข็งแต่ว่า ไม่ได้กินแต่ว่า กินก็ ปลาปองเล็กหน่อย นิดเดียวพอ <laughs> ปลากระป๋องนิดเดียวพอตะกะมอนกินยังละมาตะกะมอน เสร็จแล้ว โมงงางวกินม่อนก็ได้ เข้าบ้านแล้วแต่ว่าเข้าบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วแต่ว่าอยู่ไม่ได้แล้วเข้าบ้านแล้ว เออกินข้าวกินปลา อันนี้ว่าทำอะไรกัน ไม่เสร็จไม่สิ้นไม่เสร็จ เป็นลมเป็นคลื่นมาเนี่ยคลื่นใหญ่เลย ลมใหญ่ลมแรง เป็นคลื่นเป็นลมเป็นคลื่นเป็นลม วันนี้ปูปลาไม่ค่อยมีแล้ว คลื่นเป็นลม เราเข้าบ้านแล้วไม่มีปลาวันนี้ไม่มีปลา ไม่ได้เนี่ย ขอสวัสดีไปทั้งนี้นะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ